มาออกแล้วขณะนี้โยกนำชัยตามมาด้วยยอดยาใจ ยกนำชัยยอดยาใจวังน้ำเขียว ยกนำชัยยอดยาใจวังน้ำเขียว แล้วก็ดวงประเสริฐ ขณะนี้ยกนำชัยยอดยาใจ ยกยาใจยอดยาใจวังน้ำเขียว ยกนำชัยยอดยาใจวังน้ำเขียว ยกนำชัยยอดยาใจวังน้ำเขียวแล้วก็โชคสมใจ ยกนำชัยยอดยาใจโชคสมใจดวงประเสริฐ